เอาละยังไง The Athletic ยืนยัน Liverpool ชื่นชอบในตัวของแอนโทนี กอร์ดอนเป็นอย่างมากเลยนะ แต่ว่าการย้ายทีมไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงในครั้งนี้ เอาแล้วสล็อตยกสี่แข้งแกนหลักสร้าง Liverpool ยุคใหม่ในครั้งนี้ อาร์เน่ สล็อตเผยไม่อยากจะทิ้งโอกาสทองกับทางด้านของ Liverpool เลยนะ เอาแล้วยังไงต่างจากทางด้านของลีกดัชฟันได้ฝากถึงสล็อตก่อนจะเข้ามาคุม Liverpool
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของเดวิดเออร์สไตน์นะฮะสายข่าวด้านการย้ายทีมที่มีความน่าเชื่อถือระดับ tier one จากทางด้านของ The Athletic ก็ได้ออกมาตอบคำถามแฟนบอล Liverpool จำนวนมากมาย ที่ต่างส่งข้อความมาหาที่ตัวของเขา บอกว่าตกลงแล้วข่าวการเชื่อมโยงระหว่าง Liverpool กับแอนโทนี กาดอนเนี่ยนั้นมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงมากน้อยในครั้งนี้แค่ไหนนะ หลังจากที่ในตอนนี้ข่าว Liverpool กำลังจะให้ความสนใจในตัวของแอนโทนี กอร์ดอนและกำลังสร้างความหวังให้กับแฟนบอล Liverpool จำนวนมากว่าหลังจากที่จบฤดูกาลนี้ทีมรักของพวกเขานั้นอาจจะไปคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทัพก็เป็นได้ โดยทางด้านของเดวิดเออร์สไตน์นะฮะนั้นก็ได้ออกมายืนยันบอกว่าข่าวที่ Liverpool กำลังแสดงความสนใจและก็ชื่นชอบในตัวของแอนโทนี กอร์ดอนเป็นอย่างมากนั้นก็คือเรื่องจริง และผมสามารถยืนยันเรื่องนี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามนอกจาก Liverpool แล้ว ยังมีสโมสรชื่อดังอย่างทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็สโมสรชื่อดังทีมอื่นๆต่างก็แสดงความสนใจในทีมในครั้งนี้ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นจริงยากมากเลยนะ ก็เป็นเพราะว่าแอนโทนี กอร์ดอนเป็นนักเตะคนสำคัญของนิวคาสเซิลและต่อให้นิวคาสเซิลจะยอมปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทางทีมไปจริงๆแล้วก็ค่าตัวในการย้ายทีมของเขานั้นก็จะต้องมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์อย่างแน่นอน ซึ่งราคาค่าตัวดังกล่าวจำนวนนี้ก็คือสิ่งที่ขัดต่อความเป็นจริงของสโมสร Liverpool ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ผมไม่ได้บอกว่า Liverpool จะไม่กล้าทุ่มเงินสำหรับดีลนี้หรอกนะ เพราะ Liverpool เนี่ยพูดในยุคใหม่ที่นำโดยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนั้นอาจจะทำเรื่องที่น่าเหลือเชื่อได้ทุกเวลา ถ้าพวกเขาต้องการที่จะทำ แต่ที่ผ่านมานั้น Liverpool มักจะซื้อตัวผู้เล่นในราคาที่สมเหตุสมผลมากกว่า โดยเฉพาะนักเตะที่มีราคาค่าตัวเกิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ Liverpool ไม่เคยเฉียดเข้าไปใกล้นักเตะเหล่านี้เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะถ้า Liverpool เป็นทีมที่กล้าทุ่มเงินแบบบ้าคลั่งจริงๆ ป่านนี้พวกเขาคงได้เป็นตัวจูดเบลลิงแฮมเข้ามาสู่ทีมแล้วในครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนว่าบทสรุปที่ผมจะบอกในตอนนี้ก็คือ Liverpool ชื่นชอบในตัวของแอนโทนี กอร์ดอนเป็นอย่างมาก แต่การย้ายทีมเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของกอร์ดอนนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นจริง มันจะเป็นเรื่องทางธุรกิจและค่าตัวของกอร์ดอนนั้น ก็ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก ดังนั้นตัวของผมเองก็เชื่อว่าแอนโทนี การ์ดอนนี่น่าจะยังคงอยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปในฤดูกาลหน้า และส่วนของแฟนบอล Liverpool ที่ตั้งความหวังว่าหลังจากฤดูกาลนี้ Liverpool นี่อาจจะทำเรื่องยื่นซื้อแอนโทนี การ์ดอนเข้าสู่ทีมแล้วก็ผมก็แค่อยากจะบอกว่าเรื่องดังกล่าวนั้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงในขณะนี้ เอาละยังไงอาร์เน่ สล็อตได้รับการแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของ Liverpool ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย และเขาก็จะสร้างทีมจากนักเตะแกนหลักทั้งสี่รายดังต่อไปนี้ โดยหลังจากที่ทางด้านของอาร์เน่ สล็อตได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของ Liverpool นะฮะทีมอันดับที่สามในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีการรายงานออกมาว่าเจ้าตัวมีแผนในการสร้างทีมใหม่โดยมีสี่ผู้เล่นตัวหลักสำคัญในครั้งนี้ซึ่งการรายงานจากทางด้านของคริสบัสคอมนักข่าวของ The Telegraph เปิดเผยนะว่าทางทีมหงแดง Liverpool ต้องการที่จะต่อสัญญากับทางด้านแข้งแกนหลักอย่างเฟอร์จิลฟันไดเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลและก็ Mohamed Salah ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า นอกจากสามดาวเตะดังกล่าวแล้วอาร์เน สล็อตยังต้องการจะให้ดาร์วิน นูเญซอยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปในช่วงซีซั่นหน้าโดยที่เจ้าตัวนั้นมองว่าดาวเตะรายนี้คือกองหน้าคนสำคัญของทีมต้องยอมรับได้ว่าเขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่จะได้ร่วมงานกันด้วย สำหรับทางด้านของสาเหตุที่นายใหญ่หงแดง Liverpool นะฮะคนใหม่ต้องการจะให้นักเตะทั้งสี่รายนี้เป็นแกนหลักในการสร้างทีมของเขาเป็นเพราะต้องการความสมดุลในเรื่องของประสบการณ์และการพัฒนานักเตะอายุน้อยไปพร้อมกันในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไงอาร์เน่ สล็อตระบุว่าการได้คุม Liverpool รวมไปถึงทำงานในเกมระดับพรีเมียร์ลีกเป็นสิ่งที่ตนไม่สามารถจะมองข้ามได้แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีความสุขกับทางด้านของเฟเยนูร์ดก็ตามทีโดยทางด้านของอาร์เน่ สล็อตกุนซือคนใหม่ของ Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าการได้คุมหงแดง Liverpool นั้นถือเป็นโอกาสที่ทองของตนที่ปฏิเสธไม่ลงซึ่งสล็อตกุมบังเหียนเฟเยนูร์ดในช่วงระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสี่ และก็ทำผลงานได้โดดเด่นจะทำให้ Liverpool สนใจที่จะดึงเขาเข้ามาเป็นทายาทของเจอร์เก้นคล็อปก่อนที่ล่าสุดจะมีการประกาศแต่งตั้งเขาอย่างเป็นทางการในขณะนี้ สล็อตเผยกับด้านของเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเฟเยนูร์ดบอกว่าแน่นอนนะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่จะบอกลาสโมสรที่คุณเคยมีช่วงเวลาที่แสนวิเศษร่วมกันหลายครั้งและเคยได้ร่วมงานกับคนที่ยอดเยี่ยมหลายคนแต่ว่าในฐานะของวงการกีฬานั้นมันก็เป็นเรื่องยากมากๆที่จะมองข้ามโอกาสของการได้เป็นเฮดโค้ชในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงการได้คุมหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในครั้งนี้รวมอยู่ด้วย เอาละยังไงต่างจากลีกดัชนะ เฟอร์จิลฟันไดเชื่อว่าอาร์เน่สล็อตจะต้องเจอกับความต่างในการคุมทีมพรีเมียร์ลีกแต่เขาพร้อมสนับสนุนแนวทางว่าที่กุนซือคนใหม่ในครั้งนี้ให้เป็นไปตามฝัน โดยเฟอร์จิลฟันไดปราการหลังจอมแกร่งของ Liverpool และก็ยอมรับได้ว่าเขายังไม่รู้แนวทางการนำทีมของอาร์เน่สล็อตแต่เชื่อได้เลยนะว่านายใหญ่คนใหม่จะต้องรู้สึกถึงความแตกต่างอย่างแน่นอนเมื่อคุณคุมทีมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหงแดงเพิ่งจะประกาศแต่งตั้งสล็อตเข้ามาคุมทัพอย่างเป็นทางการ ซึ่งเมื่อผู้สื่อข่าวถามความคิดเห็นฟันไดก็ถึงกุนซือคนใหม่เจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าอยากจะเห็นวิธีการทำงานของอดีตเฮดโค้ชเฟเยนูร์ดเช่นกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรทุกคนก็พร้อมสนับสนุน ผมเองก็อยากจะรู้เช่นเดียวกัน และก็มีคำถามมากมายตลอดเวลา เราจะได้เห็นกันพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ Liverpool เป็นฟุตบอลที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ฟันไดได้กล่าวทิ้งท้าย เอาแล้วยังไงดาวินโดเยสหัวหอก Liverpool เต้นกับทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปแบบเลิงร่านะฮะ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเขาโดนเดอะคอปบางส่วนจ้วกยับหนักที่ไม่ยอมปรบมือให้กับทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปโดยดาวินโดเยสก่อนหน้า Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเต้นกับเจอร์เก้นคล็อปแบบชื่นมื่นในงานเลี้ยงอำลากุนซือชาวเยอรมันจนถือเป็นการสยบดราม่าของเขาไปในตัวก่อนหน้านี้ดูเยสเนี่ยจุดประเด็นร้อนขึ้นมาเพราะระหว่างพิธีอำลาครอปในสนามนั้นนักเตะและก็สตาฟทุกคนที่ตั้งแถวต้อนรับครอปเนี่ยต่างก็ปรบมือให้กับเจ้าตัวมีเพียงแค่ดูเยสที่ไม่ได้ทำแบบนั้นโดยเขายืนนิ่งๆอยู่หลังกุริดิอาสทั้งที่ก่อนหน้านั้น ดูเยสเนี่ยปรบมือให้กับนักเตะและก็สตาฟคนอื่นๆทุกคนแท้ๆเลยนะซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยทำให้แฟนบอล Liverpool บางส่วนในโลกอินเทอร์เน็ตตำหนินูเยสอย่างหนักอาทิเช่นทุกคนตบตบมือให้กับทางครอปตอนที่เขาเดินผ่านแถวเกียรติยศมีเพียงคนเดียวที่ไม่ได้ทำแบบนั้นซึ่งก็เป็นคนเดียวกันที่ดูไม่สนใจการพูดหลังจบเกมครั้งสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปสักเท่าไหร่นักเป็นนักเตะที่แย่และมีทัศนคติที่เลวร้ายกว่าฝีเท้าซะอีก อกตัญญูจริงๆถ้าไม่ใช่เพราะคล็อปแล้วดาวินเนี่ยคงจะโดนโละไปตั้งแต่จบฤดูกาลที่แล้วเขาควรจะแสดงความเคารพกันสักหน่อยหรือไม่ก็ควรจะย้ายออกไปซะเป็นต้นโดยบางคนตั้งประเด็นบอกว่าดูเยสเนี่ยอาจจะไม่พอใจที่ไม่ได้เป็นตัวจริงในลีกในช่วงสี่นัดสุดท้ายในครั้งนี้อย่างไรก็ตามในงานปาร์ตี้อำลาครอปเองในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ดูเยสก็ถูกจับภาพได้ว่ามีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสตอนอยู่กับทางด้านของเจเก้นครอปและก็เป็นคนดันให้ครอปเนี่ยไปโชว์ฝีเท้ากลางวงอำลาในครั้งนี้ด้วย แฟนบอล Liverpool รายหนึ่งออกโรงยืนยันถึงอนาคตในการค้าแข้งของ Mohamed Salah ว่าจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปหลังได้คำตอบที่ชัดเจนจากปากเอเจนต์แข้งทีมชาติอียิปต์โดยตรงซาลาห์เองยอดกองหน้าของทีมแอนฟิลด์ถูกคาดหมายว่าจะมีโอกาสในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันกับด้านของเจเก้นครอปกุนซือดอยช์ที่อำลาสโมสรไปแล้วหลังคุมทีมลงสนามนัดสุดท้ายในเกมปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ซาลาห์ได้รับการทาบทามจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียช่วงซัมเมอร์รวมไปถึงเดือนมกราคมแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอและเชื่อได้เลยนะว่าทีมจากทางด้านของโปรลีกจะกลับมาตามล่าเขาอีกรอบในช่วงซัมเมอร์นี้ด้านกองเชียร์หงแดงพากันหวั่นใจไม่น้อยนะฮะว่าอาจจะเสียกองหน้าตัวฉกาจที่อาจจะย้ายไปขุดทองในตะวันออกกลางกระทั่งล่าสุดสาวกเดอะคอฟเองรายหนึ่งออกโรงแจ้งว่าพ่อค้าแข้งในวัย สามสิบเอ็ด ปีจะรับใช้สโมสรต่อในช่วงซีซั่นหน้าเนื่องจากว่าเขาจะได้พบกับเอเจนต์ของนักเตะเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมและก็สอบถามถึงเรื่องอนาคตของบังโมในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ